ถ้าสมมุติว่า กินยาคุมกำเนิดอย่างเงี้ยคุณหมอกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสมมุติกินไปตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอาจจะเปลี่ยนยี่ห้ออะไรบ้างเพราะเราไม่อยากให้กินซ้ำๆเนาะแล้วก็เปลี่ยนวิธีแต่ว่าพอจะใกล้วัยทองเนี่ยกินยาคุมกำเนิดไปเรื่อยๆเราจะรู้ไหมคะว่าเราเข้าสู่วัยทองแล้ว เพราะว่ามันอาจจะเหมือนเราเป็นสาวตลอดเวลาสำหรับคนที่กินยาคุมอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันจะรู้ไหมคะหรือว่าต้องหยุดตอนไหนคะ
ใช่ค่ะ การกินยาคุมหรือฉีดยาคุมเนี่ยนะคะ จะไม่รู้ว่าตัวเองหมดประจำเดือน เพราะมีฤทธิ์ฮอร์โมนอยู่
อืม
เพราะว่าการคำนิยามการหมดประจำเดือนคือรังไข่ของเราหยุดทำงาน
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นเราจะไม่รู้ว่าหยุดทำงานเมื่อไหร่นะคะ แต่เราก็สันนิษฐานถ้ามาหาหมอเขาจะถามว่า ไม่มีประจำเดือนหมดประจำเดือนแล้วมั้งแต่ฉีดยาคุมอยู่ อ๋อบอกยังบอกไม่ได้ก็คือเราก็ดูตามอายุเนื่องจากเฉลี่ยอายุคนไทยก็
อา
48-51 หรือ 49-52 ดังนั้นไม่ควรจะเกิน 52 ต้องหมดประจำเดือนแล้วนะคะ ก็
ค่ะ
บอกให้เลิกกินเลิกฉีด 52 ปีนะคะ เพื่อแล้วก็ดูถ้าไม่มีเมนก็เรียกว่าหมดประจำเดือนแล้ว ไม่มีเมนติดต่อกัน 1 ปีนะคะ
รักคืออะไร